เลือดนะครับนี่แล้วก็ หัวใจไก่นะครับโอเค เป็นเลือดนะครับพี่น้อง เราจะต้องต้องอ้อยนะครับพี่น้องต้องอ้อย สองคันเลย สองคันเลย สองคันเลยพี่น้อง ออกว่าออกสายมันคอจะออกตาครับอุ้ย ใส่ได้พี่บอล นี่ของปลา กินแล้ว แล้วไปเลยไม่สนใจหรอก ไปเลย ไปเลย อันนี้ใส่ตอนนี้แล้วพี่น้องเพิ่มกัน ใส่เลย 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 สวัสดีครับพี่น้องมาผ่อนนะโทษอีกแล้วครับผม วันนี้ มีโอกาสได้ออกไม้อีกแล้วพี่น้องนะครับหลังจากบ่ได้ออกหลายมือเลยนะครับเหตุงานในการนะครับผม วันนี้ก็กะว่าจะมาตกปลาคอนะครับพี่น้องนะตกปลาช่อนนะครับผมนะจะตกด้วยอ่า หัวใจไก่นะครับพี่น้องนะแล้วก็ ตอนแรกผมมาผมจะบอใส่สลิงนะครับตกปลาคอนี่ไม่ต้องใส่สลิงอะไรนะตกปลาช่อนครับไม่ต้องใช้สลิงก็ได้นะครับตามจริงนะครับผมนะเอ็นสักประมาณสามสิบสี่สิบปอนด์นี่ก็เอาอยู่นะครับพี่น้องนะแต่ผมเบิ่งเราไม้นี่ผมเพิ่งมามานะครับเพิ่งมาเลยมีหน้าคนแนะนำมานะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเคยมาปักเบ็ดนะครับพี่น้องแล้วว่าปลาคอมันค่อนข้างมีโตประมาณนี้นะครับผมเลยอยากลองมาตกเบิ่งนะครับแต่เขาว่าเบิ่งแล้วผมคิดว่ามันอาจจะมีชะโดแท้ๆเลยนะพี่น้องนะก็เลยว่าจะติดสลิงไปเลยนะครับแล้วก็จะลดตะขอเบ็ดลงสักประมาณเบอร์สิบสองประมาณนี้สิบสอง สิบสามนะครับตะขอเบ็ดที่จะใส่นะครับมื้อนี้นะครับผม ก็ มาลองดูกันเบิ่งพี่น้องว่าจะมีโตหรือเปล่านะครับผมนะคลิปนี้นะครับผมจะตกปลาช่อนเดี๋ยวเข้าไปออยกันก่อนพี่น้องนะ วิธีการออยผมก็จะใส่เป็น นี่เป็นล่ำนะพี่น้องนะล่ำ นี่นะครับลำนะครับผมนะก็ซื้อตามร้าน อุปกรณ์ตกปลาแหละพี่น้องนะครับผมลำนะครับ เขาจะใส่เลือดผสมกับลำนะครับแล้วก็โยนอ้อยนะครับพี่น้องนะโอเคครับผม นี่ก็เป็นรวมไปซื้อมานะครับ เลือดนะครับนี่แล้วก็ หัวใจไก่นะครับโอเค เป็นเลือดนะครับพี่น้อง เขาจะ ต้องต้องอ้อยนะครับพี่น้องต้องอ้อย อ้อยเพื่อให้เขา เขานะครับ ให้เขาเขามาเจอเหยื่อไว้นะครับพี่น้องนะเพราะว่าอ่างที่มาตกมันค่อนข้างกว้างนะครับ วันนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ครับ นาทั่วนี้นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม โอเค วันนี้ตั้งใจมาตกปลาช่อนนะปลาข้อปลาข้อครับผม แต่ว่าสีใดหรือเปล่ามาลองลุ้นเบิ่ง อันนี้เก็บใบอ้อยเรื่อยๆครับพี่น้องหยอดอ้อยไปเรื่อยๆ อ่า ชะโดตกปลาชะโดปลาคอเด้อพี่น้องเด้อตกปลาล่าเนื้อล่าหยังอะตรงมีถังแช่น้ำแข็งนะพี่น้องนะเพื่อให้ เหยื่อเขามันสดนะครับเพราะว่าปลาพวกนี้เขากินเหยื่อสดนะครับพี่น้อง โอเคหลังจากเทใส่แล้วนะครับเขาก็หยำเลยพี่น้องคลุกเข้าหยำหยำ นะครับ คลุกเข้าให้เข้ากันนะพี่น้องนะคูเล่คูเล่ว่าสันว่านะครับ อ่านะครับ นี่ หลังจากได้แล้วนะครับ พี่น้องเขาก็จะไปโยนอ้อยนะครับ ไปเดี๋ยวไปโยนอ้อยกันครับผม ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะลงสักสามขั้นก่อนนะครับ พี่น้องครับ เอ่อสองขั้นแรกติดสลิงนะครับแต่ว่าผมจะบ่ติดสลิงขั้นหนึ่งนะครับบ่ใส่สลิงขั้นหนึ่งเป็นขั้นนี้นะครับนี่ โอเค นะครับ เดี๋ยวจะเป็น หัวใจไก่นะพี่น้องนี่ครับ เขียวเลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยว ลุยเลยครับผม โอเคพี่น้องครับทุกอย่างนี่เหมือนเดิมเบิดนะครับก็คือตกแบบทรงสายนะครับผมเปิดแขนขวานนะครับทรงสายให้กลืนนะครับพี่น้อง แต่ว่าเป้าหมายหลักเลยมันนี่ก็คือปลาคอนะครับโอเคจังไดเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องนะว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผมจัดไปครับ ครับพี่น้องครับ ผมจะพาไปเบิ่งสภาพไม้ครับเงียบ เงียบนะครับผม ลงเบ็ดแล้วๆนะครับเงียบ เป็น สระนะครับผม เป็นเหมือนอ่างอะนะพี่น้องนะมันเป็นโรงงานเก่านะครับอยู่นี่เป็นโรงงานอย่างสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้นะมีรุ่นพี่บอกผมอยู่ นะครับ ผมอยู่นะครับ โอเคก็ลง สามพันกว่านะพี่น้องครับคลิปนี้เดี๋ยวถือโอกาสมาเว่าเรื่องเรื่องนี้ครับผมจากล่อล่อปลากินนะ มาเว่าเรื่องเฮ็ดคลิปนะครับพี่น้องนะ อ่า ผมมาเฮ็ดคลิปผมบอกพิกัดนะครับก็คือผมจะใส่ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับใต้คลิปวิดีโอผมจะใส่ไว้นะครับบอกบอกพิกัดก็คือหมายอยู่ตรงไหนนะครับผมจะบอกว่าบางคนน่ะเขาเฮ็ดคลิปน่ะไปเข้าไปเบิ่งเลยบางคนน่ะ คนติดตามไม่หลายนะบางคนคนเบิ่งเยอะนะเขาบ่บอกหมายนะครับบางคนน่ะนะบางทีบางคนบ่บอกหมายนะครับแต่ผมอ่ะ เฮ็ดคลิปผมจะบอกอยู่แล้วเพราะว่า นะครับ บางที่อ่ะ มีก็มีคนขิวผมนะครับพี่น้องก็คือขิงผมอ่ะเรื่องเวลาผมแบบว่าไปตกแล้วตอนนี้ไปเฮ็ดคลิปจังซี่แหมนะครับก็มีนะครับมีคนขิง แล้วก็มีทำนองแบบว่าให้ผมไปตกแต่บอกว่าอย่าไปบอกว่าหมายอยู่ตรงใดนะครับนะแต่ผมก็เลือกที่จะบ่เข้าไปตกนะครับพี่น้องก็คือ จังไดล่ะนะครับ มัน ตกปลาเนาะพี่น้องมันมันมันเข้าใจอยู่คำว่าหวงหมายนะครับคำว่าหวงหมายบางคนนี่คุยกันดีๆนะพี่น้องนะแต่พอหัวเฮ็ดคลิปนี้แทบจะบ่อยากคุยนำเลยนะครับก็มีนะครับก็คือตกปลามันไม่ใช่ว่าจะตกกันได้ง่ายๆดอกพี่น้องนะครับบ่แม่นว่าหมายบ่ได้มีหมายเดียวนะครับหมายมันมีแบบเยอะแยะไปเบิดนะครับผมเป็นคนที่บ่อยากจะตกอยู่ หมายตรงนั้นตรงนี้ผมอยากไปตกตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไปหลายๆที่หลายๆหม่องอยากรู้จักหลายๆหม่องนะครับนะผมไปตกอยู่แถวศรีมหาโพธิ์ทั้งๆที่อยู่กับบินบ้านเฮาปลาชะโดเยอะจะตายนะครับ บางคนอยู่ไปตกอยู่ประจันตคามคนเจอคนอยู่ประจันตคามเขาก็ยังถามผมเลยว่าเฮ้ย กบินเนี่ยมันเมืองชะโดเลยนะเออทำไมมาไกลจังไงวะเนี่ยผมก็เลยอธิบายเขาว่าผมเป็นคนแบบนี้ครับชอบไปตกหลายๆที่ไปเรื่อยๆไปเปื่อย ไปหมั่วซั่วผู้เดียวก็ลุยไปนะครับต้องทางขึ้นผู้เดียวก็นอนมาแล้วนะครับพี่น้องศรีมหาโพธิ์นะครับประจันตคามก็นอนมาเบิดแล้วนะครับก็ เป็นคนที่ลุยๆคนหนึ่งอ่ะเป็นคนที่สอบตกปลานะครับพี่น้องที่ตั้งกล้องไม่ได้อีก
อย่างนี้หา
เฮ้ย ไปออกเว้ย แม่งกินสองคันเลย โอ้กินสองคันเลย กินสองคันเลยพี่น้อง ปลาคอมันออกสายมันปลาคอจะออกสายนะครับอุ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว กินสองคันเลยวะหาที่ตั้งกล้องก่อนแดดมันร้อน โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วนี่ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยอุ้ยสายออกไปเลยวะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยคนเดียวเว้ย โอ้เดี๋ยววะแม่งขึ้นหลุดยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมยังเฮ็ด แดดมันร้อนแล้วผมหามุมบ่ได้ปะ เอาไม้บังๆทีก่อนละพี่น้องเนาะโอเคโอเค โอ้ยโอ้ย สองคันติดเลยวะ อยู่วะ โอ้หายแล้วมั้งพี่น้องเอ้ย ปลาคอนี่ กับปลาชะโดเขาจะกินแตกต่างกันนะพี่น้องนะปลาคอเขาจะค่อยๆออกหยุดออกหยุดนะแต่เป็นชะโดมันจะแลนพืดเลยแหละ ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย ไปเว้ย ไปเว้ย เม็ดขึ้นแล้วเม็ดขึ้นแล้วพี่น้องเม็ดขึ้นแล้ว เม็ดขึ้นเม็ดขึ้นเห็นมั้ย ผมใส่เลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะเข้าปลา อุ้ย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  เดี๋ยวเข้าปลาด้วย อุ้ยปลาคอปลาคอ โอ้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  อืม มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว โอ้ ตัวเครื่องตัวเครื่องพี่น้องตัวใส่สวยเลย โอ้พี่น้องมาแล้วนี่ครับ พี่น้อง จัดไปครับ ใส่เลยบุญใจแล้ว ใส่แม่งเลย ไปมึงอยู่ไหน ใส่แม่งเลย อันนี้ใส่สลิงครับพี่น้องก็ต้องย่าน ใส่แม่งเลย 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 โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ มาพี่น้อง โอ้ โอ้แดกโอ้แดกโอ้แดก เย้เบรกหมดเงิน โอ้ มาพี่น้องปลาคอครับโอ้ใส่สวยเลยพี่น้องเบิ้ง ตัวนี้บ่เกินครับมันเป็นสลิงมันเลยบ่เกินครับ มาแล้วพี่น้อง จัดไปครับโอ้โหมาพร้อมกันเลยพี่น้องมันกินพร้อมกันเลยนะครับ โอ้โห เจ๋วเลยพี่น้องแต่ว่าไอ้ตัวที่เขาใส่สายเอ็นนี่เกินนะครับพี่น้องนี่แต่ตัวที่ใส่สายสลิงนี่บ่เกินนะครับเนี่ยแต่ใส่สายเอ็นน่ะมันจะเกินนะครับพี่น้องมันจะบ่บ่ระแวงง่ายๆแต่ใส่สายสลิงมันจะระแวงนะครับปลาคอนี่นะครับ โอเคโอ้ สองตัวนี่เป็นโล่เลยพี่น้องนี่ เบิ้ง สองตัวนี่ร่วมกันได้โล่กว่าผมว่านี่ นะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผมได้ผลครับหัวใจไก่ โอ้พี่น้องแต่หมายังหอนไปหอนอีหลิวนี่ <laughs> หมายังลงเล่นน้ำวะ แต่ว่าปัญหาคือหนุนพี่น้อง มาแล้วนะครับ เพิ่มๆมาแล้วมืดตึ๊บนะครับ โอเค ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ ได้แค่สองตัวครับผมนะครับกับหมายดิบๆนะผึ่งมาล่องนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมาลุยใหม่พี่น้องกลับมาแถ่ครับ มีผลงานพี่น้องรับชมแค่สองตัวนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม ครับพี่น้องผลงานครับ นี่ครับ โอ้ใส่สวยอยู่นะครับนี่สองตัวนี้นะครับผมกินพร้อมกันเลยนะแล้วก็เงียบไปเลยครับพี่น้องครับนะ โอเคครับผม ประมาณโลสองตัวนี้น่าจะได้โลกลัวอยู่ครับนะ หัวใจไก่กับเรือนะครับโอเค มาเบิ่งพี่น้อง พามพามพาม น้ำยาขนมจีนปลาช่อน ตีนไก่ครับพี่น้องครับ อู้ยเบิ่งพี่น้อง แซ่บ แน่นอนถ้าเมียผมเห็ดเนี่ย บอกเลยว่าสุดยอด รอเอ๊ะ สุกยังไง
สุกแล้วสุกแล้ว
รอรอกินใช่ไหม
อืม